บุม เฮ้ได้แค่นี้เหรอ ตั้นตั้นข้าขอยืมพลังของเจ้าหน่อย เอิมยา การยุทธห้องที่เจ็ดการยุทธห้องที่แปดการยุทธห้องที่เก้าเออเหนือยุทธห้องที่หนึ่งอย่างนั้นเหรอจื้อหลิงเจ้าออกไปก่อนเดี๋ยวข้าจะสู้กับเขาเอง ฮึบขวานอสุราอย่างนั้นเหรอเข้ามาเลยเพลงเออไม่จริงนะ ฮ่าฮ่ามหาสัตตาวุธของเจ้าช่างไร้กาจยิ่งนักแต่ข้าเองก็มีของข้าเช่นกันฝึบฝึบฝึบฉู่เฟิงข้ามันซะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าจะมีความสามารถทำเช่นนั้นไหม บุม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  ศิษย์พี่จางท่านและข้าล้วนมาจากสำนักเดียวกันและเหตุใดท่านถึงได้หันคมดาบเข้าหาข้าเช่นนี้เล่าเจ้าเข้าใจไหมเสือสองตัวไม่อาจจะอยู่ถ้ำเดียวกันได้ ภายในอาณาจักรทั้งเก้ามีเพียงแค่ข้าแล้วก็เจ้าที่ถูกเล่าขานในขณะที่คนพวกนั้นนึกถึงข้าพวกมันก็จะนึกถึงเจ้าเช่นกันมีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นที่ทำให้พวกมันรู้ว่าข้านั้นแข็งแกร่งและนั่นก็คือการฆ่าเจ้าให้ตายยังไงเล่าศิษย์พี่จางถ้าอย่างนั้นหากข้าล่วงเกินท่านไปก็อย่าได้ถือโทษโกรธข้าล่ะ เออนี่มันมายาลวงตาฮึบพลึบ บัดซบทำไมเขาถึงได้ทำลายเคล็ดวิชามายาลวงตาของข้าได้เร็วขนาดนี้เจ้าจะหนีแล้วอย่างนั้นเหรอขวานอสุราจะต้องเป็นของข้าข้าไม่สามารถสังหารเขาได้ฉู่เฟิงหลบไปซะช่างเป็นพลังที่แข็งแกร่งยิ่งนักแต่ทว่ามันก็ไม่อาจจะต้านทานข้าเอาไว้ได้หรอกนะจงลิ้มรสเคล็ดวิชาของข้าดูซะเหิมได้เลยฟุ่ม เออช่างเป็นพลังที่น่ากลัวเสียจริงเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะเป็นผู้ที่มีกายาศักดิ์สิทธิ์ไม่มันไม่ใช่กายาศักดิ์สิทธิ์แต่ว่ามันเป็นศาสตร์มืดต้องห้ามศาสตร์มืดต้องห้ามอย่างนั้นเหรอใช่แล้วมันคือศาสตร์มืดต้องห้ามและดูเหมือนว่าเขาจะฝึกฝนมันมานานแล้วจึงสามารถดึงเอาประสิทธิภาพของมันออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นนี้เปลวเพลิงสีม่วงของเจ้านั้นเจ้าเองก็ฝึกฝนศาสตร์มืดต้องห้ามมาสินะแต่ช่างเป็นเรื่องที่น่าเสียดายยิ่งนักที่เจ้าเองก็ฝึกฝนมาน้อยเกินไปเหองั้นก็มาลองดูกันว่าใครคือผู้ที่แข็งแกร่งและใครคือผู้ที่อ่อนแอจะประเมินตัวเองสูงเกินไปแล้วพลัมฟลึบ กลัก อักเออจื้อหลิงจางเทียนอี้ข้าจะฆ่าเจ้าให้ได้เลยศิษย์น้องฉู่เฟิงนี่มันเป็นแค่เรื่องขบขันเท่านั้นเจ้าคงไม่ได้คิดจะเอาชีวิตข้าจริงๆใช่หรือไม่เหอเออเขาต้องการอะไรกันแน่ศิษย์น้องฉู่เฟิงข้าเพียงต้องการทดสอบพลังของเจ้าแล้วก็แม่นางจื้อหลิงซึ่งข้าประทับใจเป็นอย่างมากเป็นอย่างที่ข้าได้คาดการเอาไว้พวกเจ้านั้นมีความสามารถพิเศษและศาสตร์มืดต้องห้ามของแม่นางจื้อหลิงก็เกือบจะเข้าถึงแก่นแท้ของมันแล้วซึ่งทำให้ข้ารู้สึกชื่นชมเป็นอย่างยิ่งส่วนศิษย์น้องฉู่เฟิงนั้นจากการยุทธห้องที่หกเจ้าสามารถทะลวงไปยังระดับเหนือยุทธห้องที่หนึ่งได้ศักยภาพของเจ้าเองก็น่าชื่นชมเช่นกันตอนนี้พวกเจ้ายังเยาว์วัยหากพวกเจ้าอายุเท่ากับข้าในอนาคตข้าเชื่อว่าพวกเจ้าจะต้องเหนือกว่าข้าในตอนนี้ไม่ผิดแน่แสดงว่าศิษย์พี่จางแค่ต้องการจะทดสอบพลังของพวกข้าใช่ไหมตอนนี้ข้าสับสนไปหมดแล้วสาเหตุที่ข้ามาที่นี่ก็เพื่อต้องการจะร่วมมือกับพวกเจ้าทั้งสองคนข้าได้รับดาบพฤกษ์ศักดิ์สิทธิ์จากมู่หลงโหยเหตุเพราะว่ามันไม่ยอมรับความพ่ายแพ้เสียทีข้าจึงพลั้งมือสังหารมันข้านั้นไม่ได้มีเจตนาจะดึงสำนักมังกรคามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบรรพชนของพวกเราที่เสียชีวิตไปไม่ควรจะถูกล่วงเกินเช่นนี้แม้ว่าตอนนี้จะไม่มีศิษย์ของสำนักมังกรคามหลงเหลืออยู่แต่ข้าก็ยังเป็นคนของอาณาจักรชิงโจวและเป็นศิษย์ของสำนักมังกรคามข้าเชื่อว่าศิษย์น้องฉู่เฟิงเองก็คงคิดเช่นเดียวกันกับข้าเพราะเหตุนั้นข้าจึงอยากจะขอร้องให้พวกเจ้าร่วมมือกับข้าในการบุกเข้าไปยังหุบเขาเทพกระบี่